มาเด้อครับผม มากินข้าวด้วยกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ มีไข่ดาวด้วย ไข่ดาวกับน้ำพริกครับนี่ แซ่บๆ ครับผม ไข่ดาวกับน้ำพริกตาแดงครับ นี่กับมะเขือครับผม กินสดๆ ครับ โอ้ย นี่ครับ เก็บกินบนต้นเลยสดๆ มะเขือพวงครับ แซ่บ มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับ กินแบบง่ายๆ บ้านๆ ครับท่านผู้ชม ครับ กรอบ แซ่บ กินกับธรรมชาติ อร่อย อร่อยครับผม กินแบบสดๆ ครับ มะเขือพวงครับผม เป็นธรรมชาติครับ มา กินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย ครับ แซ่บๆ มาเด้อ มึงเข้าด้วยกัน เปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะ ครับ ครับ ธรรมชาติครับ นะครับผม อยู่ในป่าครับ ธรรมชาติมากเลยครับผม นะครับ แซ่บๆ เยี่ยม ครับ มะเขือพวงอยู่ต้นแบบสดๆ มาครับผม มากินด้วยกัน เป็นธรรมชาติครับ ข้าวร้อนๆ ไข่เจียวร้อนครับ คำใหญ่ๆ โตๆ เอาเฮ้ย ครับ กรอบๆ มาเยอะ มาเยอะครับผม กินข้าวด้วยกัน ทั้งอร่อยทั้งยุงครับยุงเยอะ เรามากินบรรยากาศนอกบ้านนี่ครับบ้านนอกบ้านแท้ครับผม <laughs> อยู่ในสวนอยู่ในไร่ครับ ถ้ากินอยู่ในบ้านมันมีบรรยากาศครับ โอเคครับผม จะเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ใช่ไหมบ๊ายบาย